สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม มื้อนี้พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางนะครับผม มาหาแหล่งใหม่ได้อพี่น้อง แหล่งใหม่นะครับ ปู่วัดป่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับ ได้ยินแต่ว่าปู่ให้แม่น คือว่างวด 43 นี่ 43 ตรงๆ บ่ปู่
เออ 43 ตรงๆ
43 ตรงๆ เลย
43 บ่ได้กลับพร้อมละ
บ่ได้กลับเลยติปู่ โอ้ โอ้
บ่อยากกลับเลขนะ <coughs> อยู่นี่กะ แต่ว่างวดนี้หั่น
ครับ
ไปฝันคืนต่องวด ฝันว่าจั่งซี้ละ
ครับ
ฝันว่าได้ปิ้งปลาออกจากหีบเบิดแล้วล่ะ
ครับ
บัดเอามาลงจั่งซี้ บัดลงมาใส่กระโถนแบบนี้ละ
ครับ
ปิ้งปลาซิวอ้าว ปลาขาวเอานี่ละ
ครับ
ก็เลยเอาลงมาซะ เอ้า มันบ่แม่นจานตัวนี่ ว่าซั่น มันแม่นกระโถนว่าซั่น
ครับผม
ที่เอาลง
ครับปู่
เอาปลาลง ก็เลย เมื่อขึ้นมามันสิตี 3 แล้วบาด
ครับ
อ้าว ว่าซั่น มาพิจารณาอยู่ ก็เลยมาแปลเป็นปริศนาเจ้าของนั่นละ
ครับ เป็นปริศนาติปู่
เออ ก็เลยว่าบ้ากับปลากับมันธรรมดา มันสิเป็น 70 บ่ว่าซี่
ครับ
ไอ้คู่แรกอะนะ
ครับ
คู่สองมันสิเป็น 5 บ่ มื้อนี่มันสิ 50 บ่ ว่าจั่งซี้
ปลานี่ไปจับมาบ่ปู่
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง
ปลาปิ้ง เป็นปลาซิวอ้าว
ครับ ครับ
กับปลาขาว ปิ้งแล้วออกจากหีบเราเด้ ก็เลยเอา ว่าสิวางใส่จาน บัดบ่แม่นจาน บัดมาวางใส่กระโถนแบบนี้มัน
ครับ
ก็เลยว่า ห่วย แต่ว่าก็ให้พ่อออกไปทำงานให้ละมื้อวานเนี่ย เพิ่นเอามาส่งแล้วล่ะ อันบิลมันก็ได้
ครับผม
07
07
07 กับ 50 05
07 กับ 50
เออ นี่เท่านั้น ที่
50 05 นี่กลับตัวนำบ่ปู่
กลับอยู่
07 นี่เลยครับผม
07 บ่กลับ
บ่กลับติปู่
บ่กลับเลย 07 ถ้าเป็นก็เป็นเลยก็ไป
ครับ
ถ้าเรียกเขาศูนย์ก็จะเป็นรถศูนย์ บ่ 05 กับ 07 นี่เท่านี้
จะเป็นเลขนิมิตฝันอย่างเดียวมันบ่ปู่
เออ เป็นเลขนิมิตฝัน
เลขนิมิตฝันบ่หลายตัว
เออ มีสองคู่
ครับ จังว่าบ่าวเฒ่าได้ยินมาล่ะครับผม เพิ่นว่าลองมาหาปู่เด้อว่าซั่น เออ เพิ่นฝันแม่นอยู่เด้ งวด 43 กับ 43 ตรงๆ
จังว่าก็เลยมีฝันวางซั่นละ
ครับ
บาดอันเขียนเลขเสี่ยงเบิ่งแล้ว
ครับ
มันมาเป็นจั่งซี้เด้บาดนี่
ครับปู่
พากันมาจังใดบุ บัดมานำกันแท้ ให้หน้ามานำกันแท้นั่น หน้าหนทางมาเป็นโง่ๆ เงี่ยวๆ กันแท้
ครับ
มีแต่ปลาเข่าเด้ บัดปลาเข่า เข่าถอกแล้วนะ
ครับ
คืนต่อมา มาเขียนเลขกัน ฝัน
เขียนเลขฝัน
เออ มีเด็กน้อยผู้หนึ่งผัดโทษเด้อผัดอยู่ทั้งตีน
ครับผม
เด็กน้อยผัดอยู่ทั้งตีน
ครับปู
คือจังลอยอยู่จังซี่ล่ะเด็กน้อยอยู่ทั้งตีนอ้าวเฮาคือมันลุยป่าเขากับเจ้าคักแท้ว่าซั่น
ครับ
อันนี้คุณในความฝัน คือลุยป่าเขากับเจ้าคักโอ้ยมีแต่เขากำเนาะว่าซั่นมันบ่เขาเจ้าบ่ใส่ข้าวเหนียวตัวนี้ว่าซั่น
ครับ
เขาถอกเบิดแล้วเด้
ครับผม
เขาถอกเบิดแล้วก็เลยว่าบ้าเลขนี่มันสิเข้าอยู่ติผมยังได้ลุยืป่าเขานี่ว่าติ
อ ม ครับปู
แนวมันเคยถือกันเนาะ
ครับ
แนวมันเคยถือหรือว่าอยู่เบื้องหลังเหมือนกัน
ครับ
อันเบื้องหลังมันรถลูกสาว
ครับ
ก็เลยขี่ลัดทงลัดหน้าไปอ้าวมันขี่มาหยังก็พี่ว่าซั่น หนทางมีมันนำทางมันคือบ่พากันไปมันลัดมาหยังก็ทงหน้าพี่ว่าซั่น ไปรถไปตกลงท้องร่องที่เขาไปสากับเจ้า
ครับ
เลขเบอร์อันทั้งหน้ามันเป็น79
ครับ
ว่าก็เลยบอกลูกพากันซื้อเลขกันได้ว่าพอฝันเกี่ยวอันรถทัว
ครับ
เขาก็บ่ซื้อเด้อพอหลวงพ่อก็เลยไปซื้อไว้แต่ข้าเป็นโยม
ครับผม
มาออก79อีหลีเบิ่งดู
อืม
ไป
ตางวดใดปูตาพุ่นบ่แต่ตะกี้พุ่นบ่ปู
ว่าซั่น เอ อ ตั้งแต่ผ่านมาอ้าวว่าซั่น
อืม ครับผม
อันนี้ก็มั่นใจอยู่ห้าขันห้ามันสิอัน สิตูดไปตูดมามันสิเป็น5115เท่านั้นล่ะ
ครับผม
มีเท่านั้น
แต่ว่าที่ฝันเนี่ย คือฝัน ปิ้งปลาติปู
เออเปี้ยงปลาแล้วเอาออกจากหีบแล้วก็ว่า
ครับ
สิเอาใส่จาน
ครับ
บัดเอาว่างลงมันกระโถนแบบนี้บัด
ครับ
ก็เลยแปลเอาเองว่า เอ้าโถนมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะมันระบบนี้เด้
ครับ ครับ
เอาปลาว่างลงไว้ นี่แหละก็จะว่า 07ขาดนั้นมันเป็นเอามือใส่น้ำ
ครับ
มาแปะมาอีกหน่อยนึง บ่หากับเจ็ดว่าเนาะ
ครับปู
กันปลามันก็เจ็ดที่แล้วมีปลาขาวกับปลาเซี่ยวนี่เนาะ
อืม ครับผม
ก็สิวางกัน
อืม ก็เลยตีเป็น
เออก็เลยตีเป็นหาอัน05
05
กับ07
05 07
เออ
บาทนี้ก็เอาเขียนตัวเลขมาเสียงฝันมาปู
เสียงฝันว่าได้พาปลาเขา
โอ
ลุย้ปลาเขาว่ามันเขากำไม่กันมันเขาถอกเบิดแล้วโอ้ย
ครับ
ก็เจ้าเฮ็ดเขาคือเฮ็ดเขากำว่าซั่น
ครับปู
ก็เจ้าบ่มักเฮ็ดข้าวเหนียวบ่เลยว่าซั่นดอก
อืม มีแต่เข่ากำติปู
เออเขากำมันถอกเบิดแล้วเด้
ครับผม
เขาถอกเบิดแล้วป๊าดบัดนี้ มาถ้าได้แฮงงามไหมเขาบัดนี้ป๊าดเขาเจ้าคือถอกงามแท้ว่าซั่น
ครับ อืม
ว่าห้วยว่าซั่นมันสิเป็นจังได๋ก็เลย
ครับ เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้นะท่านผู้ชมเนาะ
พอออก ทำงานมาให้เศร้านี่กันแหม
จังว่าได้ยินนี่ล่ะปูครับได้ยินมาก็เลยมาหาปูเพิ่นว่าลองไปถามปูเพิ่นเด้อว่าซั่นเพิ่นจะให้บ่ว่าซั่นปูเพิ่นแม่นอยู่เด้เพิ่นว่า นะครับปูวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อ วัดป่าอีหลีพี่น้องพุ่นนะครับ อยู่ในป่านี่แหละครับผมนะครับท่านผู้ชม
ว่าบ่ ตีตาม
ปู่วัดป่า ครับ นะครับ 16 มีนา 67 นะครับท่านผู้ชม ปู่ว่า 70 หรือ 07 กับปู่
อัน 07
07 ครับ กับ 05 บ่ปู่
เออ 05
ครับ จังใดก็กันกลับตัวไว้นำเด้อ คัน 05 คันบ่แม่น 05 จะเป็นหาหยังก็ปู่
มันสิเป็น 51
สิเป็น 51 ปู่ว่า บ่แม่น 15 เนาะปู่ สิเป็น 51
เออ มันสิเป็น 51
51 เพราะว่าปู่ว่าฝันเห็นเด็กน้อยบ่ปู่
เออ ฝันเห็นเด็กน้อย
ลุยป่าเขา
เออ ลุยป่าเขามาเสี่ยงเลข 07 กับ 05 นี่ละ
ครับปู่
เลยฝันว่าเด็กน้อยติดตามมาผู้หนึ่งอยู่ทางหลัง บอกว่า
ครับ
มันสิยับขึ้น มันสิเป็น ว่าเป็นก็เป็น 10 51 นี่แหละครับ มัน
ปู่ว่าถ้าบ่แม่น 05 ก็จะเป็น 51 นะครับท่านผู้ชม บ่มีสามตัวมาปู่
เอาเก้าใส่ตัว 907 ตัว
907 บ่ปู่
907 เอาสิเอาใส่ไว้แล้วเด้นี่
ปู่ใส่ไว้แล้ว
ใส่ไว้แล้ว
สามตัว 907 ปู่ว่าท่านผู้ชม นะครับ จังใดคือมักเก้าใส่ปู่ มักบ่ครับผม
เอามักเก้าใส่
ครับ
เลยมาเลียบเรียงเบิ่งแล้วก็เลยว่ามัน
ครับ
เข้ามาให้มันเก้าที่หลักร้อยว่า
หลักร้อยจะเป็นเก้าที่ปู่
เก้าใส่
เน้นคู่ใดล่ะครับนี่ปู่
ก็เน้นสองคู่นี่แหละ
เน้นสองคู่นี่
เออ
โอ้ เอา 07 กับ 05
มันบ่มีหยังหลายเด้เท่านี้เด้
ครับ มีเท่านี้ปู่ว่า โอ้ นะครับ เป็นจังบุญเด้อปู่เด้อ นะครับ
เออเนาะ
ถือว่านะพี่น้องเนาะ งวดนี้งวดแรกนะครับ ได้มาหาปู่นะครับ ก็เป็นเลขนิมิตเลขฝันเนาะปู่เนาะ
เออ เป็นเลขฝัน
ครับผม
บ่แม่นเลขไปเฮ็ดไปหยังเอาดอก เลขนิมิตฝันนี่ละ
ครับ
มันสิเป็นจริงหรือบ่เป็นจริงก็ถ้าฟังผลเบิ่ง
ครับ งวด 43 นี่ตรงๆ เลยบ่ปู่
ได้ตรงๆ
งวดเมื่อกี้ได้บ่ปู่ งวดเมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้นี่อัน ผัดบ่ได้อัน เชื่อบ่ได้นำเพิ่น
บ่ครับผม
เพิ่นก็เว้าอยู่ฟังอยู่ บ่ซื้อบ่หลวงพ่อว่าซั่น
แต่ว่าของปู่นี่ งวดเมื่อกี้ฝันบ่ ได้บ่ บ่ได้ฝันบ่ ได้
บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง งวดก็เลยบ่อยากใจบ่เอา
งวดเมื่อกี้
เออ ก็เลย
แต่ว่างวด 43 นี่ได้ที่ปู่
ได้ ที่แรกว่าสิซื้อลาว
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่าถ้าได้ฝันแล้วแม่นนะครับ งวดที่ไอ้ 43 ฝันว่าจังใดคือได้ 43
ฝันว่าอัน ไปเกี่ยวบ้านเลขอันบ้านเขาเจ้าอยู่ในบ้าน
ครับ
บ้านแม่ออกอันลูกๆหลานๆ ล่ะ
ครับ
ก็เลยจำบ้านเลขที่เขาบ่ได้ ก็เลยให้แม่ออกไปถามว่า
ครับ
บ้านเลขที่เขาเท่าใดไปถามมาให้แน่ว่าซั่น
ครับผม
แม่ออกเฒ่าก็เลยไปถาม บัดนี้ก็เลยเล่าออกมาบอก
ครับ
243 ตัวปู่ว่าซั่น
โอ้
ก็เลยอันซื้อสองตัวสามตัวก็เลยบ่ซื้อ
<laughs> เอานะท่านผู้ชม หางวดนี้หาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ปู่วัดป่านะพี่น้อง อยู่ทางอุดรพี่เด้อครับเด้อ นะครับ วัดป่ามีหลายวัดนะครับ มีทั้งครูบาวัดป่า พระอาจารย์วัดป่าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นปู่วัดป่านะครับ ถือว่ามาหาปู่งวดแรกนะครับ ก็ได้ยินนะครับ เพิ่นว่าล่ะครับผม งวด 43 ปู่ได้ 43 ตรงๆ เด้อ ว่าซั่น เป็นเลขฝันดอก เพิ่นว่า ลองเข้าไปหาปู่เพิ่นเบิ่ง ลองถามเบิ่งเด้อ เพิ่นจะให้บ่นะครับ ก็พอดีลองเข้ามาหาปู่พี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าโชคดีเนาะ เอาปู่เพิ่นก็นี่ละ เป็นเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาได้โชคนำปู่เพิ่น นี่ครับ ปู่ว่าฝันว่าปิ้งปลาเนาะพี่น้อง จับปลาปิ้งไว้จะแกะใส่ถ้วยเป็นกระโถน ปู่ว่า กระโถนก็กลมๆ ปลาก็เจ็ด ปู่ว่า 07 เอามือจับนะครับ กับ 05 มือจับปลาจะบ่ 57 บ่ปู่
ก็พิจารณาญาณเบิ่งเนาะ
นะปู่
แต่ว่า
คันมันพลิกออกจากศูนย์ปู่เนี่ยมันจะเป็น 57 ได้อพี่น้องเด้อ เอา หาผู้มักนะครับเนาะปู่เนาะ แต่ว่านี่ก็เอาตามที่ปู่ให้นะครับ แล้วก็ปู่ว่าเขียนเลขเสี่ยงคือ 07 กับ 05 ฝันนะครับ ได้ผ่าป่าเข้านะครับผม ฝันว่าได้ผ่าป่าเข้า มีเด็กน้อยพร้อมว่าซั่นปู่ว่า เป็นเข้าอีกำ แม่นบ่ปู่ เข้าเต็มนา
เข้าถอกเบิด
เข้าถอกหมดปู่ว่า คันหลุดจาก 50 ก็จะเป็น 51 ปู่ว่า <coughs> สามตัวปู่มักเก้าครับ 907 นะครับ <coughs> เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะ ปู่เน้นให้สองคู่ครับ 07 05 สามตัว 907 นะครับผม กราบขอบคุณขอบคุณปู่ครับผม ให้ได้โชคให้หมานนำนะปู่เนาะ
เออ โชคมานำกันเนาะ
ครับ สาธุครับปู่